สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาทำ React Live อ่ารายการของพี่ Woody นะคะที่ Woody from Home ก็คือ Trinity มาเราเป็น Twilight เราจะไม่ทำไม่ได้ ก็ไปดูกันเลยค่ะ พร้อมกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ที่มาร่วมไลฟ์กับเรานะครับ
ยินดีครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
นะครับ
มีโอกาสพวกเรามาไลฟ์
ที่ชวนพวกเรา
นะครับนะช่วงโควิดมีแบบนี้เราก็ต้องเจอกันทางทางนี้เนาะนะครับ พอหายแล้วก็คงจะได้มีโอกาสเจอกันตัวเป็นๆอีกครั้ง คิดถึงไหมอ่ะ คิดถึงการได้ไปเจอกับแฟนๆ การไปออกนอกสถานที่ การขึ้นเวที การได้เจอกับคนที่รักเราเยอะๆ มันมันคิดถึงไหม
ผมว่าคิดคิดถึงอยู่แล้วครับเพราะแบบที่จริงมันมันหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่มีโควิดมาแล้วแบบพวกพวกเราไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนคือเรียกเรียกว่าไม่ได้มีงานที่ได้ออกไปเจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีงานที่เราได้
ครับ
on stage คือมันไอไอไอพวก stage พวกนี้มันเหมือนเป็นที่ที่เราทำงานหลักๆมันคือชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคือเราก็ห่างหายจากสิ่งนั้นเป็นไปนานแล้วก็คิดถึง feeling อย่างนั้นคิดถึงทุกคน
เออ พี่มั่นใจว่าช่วงนี้แต่ละคนก็คงหาอะไรที่ตัวเองอาจจะถนัดในการทำเพราะว่าอย่างเติร์ดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ชอบทำอาหาร ใช่ป่ะเติร์ด
ใช่เพราะช่วงนี้มันเหมือนเราค่อนข้างมีเวลาว่างเยอะใช่ไหมแล้วเราเป็นคนที่แบบหิวบ่อยอ่ะคือถ้าเราแบบสั่งมาตลอดเวลาอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงเราก็เลยเริ่มหัดทำอะไรเองเริ่มจากเมนูง่ายๆแบบเมนูไข่ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วสนุก
ครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วอะครับ ไข่ของคุณพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ทำไข่เกือบทุกอย่างแหละฮะแล้วก็พัฒนาเป็นแบบข้าวผัดทำไข่เจียวไปบ้าง
อ๋อนึกว่าแบบจับจากทำไข่เจียวเป็นกลายเป็นเพิ่มแบบเพิ่มซอสเป็นอย่างเดียว <laughs> ไข่
เอ่อจากทำไข่เจียวตอนนี้คือมีผักชีโรยหน้าไม่ใช่
<laughs>
ทำยังไงดีอ่ะพี่อยากชิมไข่เติร์ดมากเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราได้ไปออกรายการแล้วเจอกันเดี๋ยว
ไข่เจียวนะครับ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวออกรายการแล้วพี่ขอชิมไข่เติร์ดหน่อยนะ
ได้เลยครับ
ได้เนาะ
เจียว
ไข่เจียวนะครับพี่
ไข่เจียวสิเอา
ก็ต้องไข่เจียวส
จะไข่แล้วก็ไข่เจียวสิอ๋อ
ิ
ไม่มันมีไข่คน
ไข่ เออ
ใช่ใช่ไข่คน
พี่ชอบไข่เจียว
บัตเตอร์ทำเป็นหมดเลยครับ
พี่เติร์ดพี่ชอบไข่เจียว
อ่าได้ครับ
เนาะ สองฟอง
ครับผมแต่ผมปกติผมใส่สามสี่ฟองแล้วผม
โอ้โห
เยอะมาก
โอ้โหจัดเต็มมากเลยนี่มีมีใครได้ชิมไข่ของเติร์ดแล้วบ้างไข่เจียวอ่ะ
โอ้เยอะ ยังไม่เคยชิมเลยฮะ
ยังยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
ยังยังยัง
กลัวตายครับ
มีแจ็คกี้อ่ะกับพี่เจมส์ที่ได้ชิมสเต็กที่เราไปทำเล่นกันตอนไปทริป
ก็ตาย
สเต็กเราทำด้วยกัน
เออ
เอ
ใช่
ปอบอเช่กลัวตาย
ไม่ใช่หลับครับ
ผมกลัวกินอาหารเตอแล้วผมอาจจะเอ่อเป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นอาหารเป็นพิษฮะ <laughs> เราเล่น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 
แต่เคยได้ชิมฝีมืออะไรของเตอร์เรียงของปอร์เช่
ไม่เคยแล้วคือปกติตอนที่ไปทำงานกันอะไรเงี้ยเต๋อจะชอบเต๋อกับพี่เจมส์ชอบทำอาหารตอนกลางคืนครับซึ่งผมหลับไปแล้วฮะ
อ่า ครับ อืม
เกินไปครับผม
เออ
นอนดีกว่าฮะ
เออ
สี่ทุ่มปุ๊บคือเหมือนแบบ
ชัตดาวน์
สี่ทุ่มคือ deadline ของปอร์เช่ก็คือสี่ทุ่มปุ๊บต้องเข้านอนไม่ว่าจะมีกิจกรรมใดๆที่เราจะนัดกันทำไว้แต่ว่าถ้าสี่ทุ่มปุ๊บปอร์เช่คือออฟไลน์ในทันทีครับผม
ครับ เฮ้ยดีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตอนสี่ห้าทุ่ม growth hormone มันหลั่งออกมาหน้ามันจะได้หน้าเด็กไปตลอดกาลไง ใช่ไหม
ตัดภาพไปที่ปอร์เช่ครับผม
คุณมาถูกคุณมาถูกทางแล้วคุณมาถูกทางแล้วสี่ทุ่มพี่พี่เวลาพี่อยู่กับเพื่อนๆนะสี่ทุ่มพี่บอกกูไปแล้วนะแค่นี้นะเพราะว่าการนอนมันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมปอร์เช่
เฮ้ย ใช่ครับมากๆครับผม
เออนอนวันละกี่ชั่วโมงครับ
เอ่อแปดถึงเก้าชั่วโมงครับ
ใครทำได้บ้างสุดยอดมากเลย นี่จะตื่นกี่โมงอะคุณ
ผมสมมติผมตื่นไอ้ยผมหลับประมาณสี่ทุ่มผมจะชอบตื่นประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงประมาณเนี้ยครับ
โอ้โห
เช้าโคตรอ่ะ
โอ้โห
มันตื่นเองอะบางทีมันเป็นเหมือนแบบนาฬิกาชีวิตอะครับ
แต่ดีเนาะมันเหมือนแบบชีวิตได้ทำอะไรในตอนเช้าแบบเพิ่มมากขึ้นอะไร
เออเออ ใครตื่น
ถามถามสามสาวคนเนี้นอนกี่โมงครับ
อ่ะถามแจ็คกี้ก่อนแจ็คกี้นอนกี่โมง
นอนวันถัดไป
แจ็คกี้นอนกี่โมง
ก็ดึกอยู่ครับช่วงนี้ดึก
ตอน
แบบตีสี่อะไรเงี้ยฮะ
ตีสี่
อันนั้นเช้า
ตอนเช้า
เขาเรียกเช้าจริงๆ
ตีห้า
เล่นเล่นเกมหรือว่าอะไรอะครับ
ช่วงนี้ผมติดซีรีส์ครับติดการ์ตูนซีรีส์อะไรเงี้ยดูเพลิน
เออเออเติร์ดล่ะครับ
อืมก็ประมาณเวลาเดียวกับน้องเลยครับก็ประมาณตีสามตีสี่แต่ว่าหลังๆก็คือพยายามนอนให้เร็วขึ้นก็คือปรับมาตีสองแล้ว
เออเร็วขึ้นแล้วเนาะ
เร็วขึ้นนิดนึง
นิดเดียว
เจมอ่ะ
<laughs> ของผมของผมตีตีสองเป็นปกติฮะแต่ว่ากำลังจะปรับให้มันมาเป็นเที่ยงคืนเพราะว่าคือคือแบบแต่ว่าเราตอนเราอยู่กลางคืนเราก็มีกิจกรรมที่ทำกลางคืนนะหมายถึงว่าแบบเราก็มีอะไรของเราทำไปเรื่อยเรานั่งดู
เออ
documentary หรือว่าแบบเล่นกีตาร์ทำนู่นทำนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบ ก็โยกโยกทุกอย่างไปในกลางคืนแต่ว่ารู้สึกว่าแบบอยากจะตื่นเช้าขึ้นรู้สึกว่าอยากรับอากาศแบบตอนเช้าว่างก็เลยพยายามเปลี่ยนเวลานอนอยู่ฮะ
เออขอให้โชคดีนะครับจะได้เข้าสู่ชมรมนอนเร็วอย่างผมกับอ่าอย่างวูดดี้แล้วก็ปอร์เช่นะครับเออเอาจริงๆนะสี่ทุ่มครึ่งแล้วมันง่วงเนาะปอร์เช่
พยายาม
ง่วงครับง่วงครับง่วง
มันไม่ไหวอ่ะเออเวลาเขาเพื่อนเขาเล่นป๊อกเด้งกันพี่ นอนก่อนทุกทีเลยโอ๊ยโทษทีโทษทีโทษทีนี่นี่เอ่อเจมส์ช่วงนี้ paint เสื้ออยากเห็นนะครับ
ครับผม ได้ครับผมคือ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหยิบให้ดูคือที่จริงอ่ะผมเริ่มทำมาสักพักแล้วฮะแต่ว่าพอแบบพอช่วงโควิดอ่ะมัน
ได้เลยครับ ครับ
เราว่างไงมันก็ได้ทำหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่แบบที่ที่ที่ทำ
เออ
บางตัวได้ใส่ออกงานแล้วบางตัวก็ไม่ใส่อ๋อ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจมอง
อันนี้อันนี้คือทำให้แจ็คกี้
อ๋อ
ตอนตอนนั้นผมไลฟ์กับแจ็คกี้แล้วมันเป็นช่วงที่โควิดมาแรกแรกเลยฮะก็เลยได้เป็นตัวนี้มา
ครับ ก็สวยสวยสวย
แล้วก็อันนี้อันนี้ทำใส่เองครับผมนี่
เออ paint เองเลยสวยมากเลย
กำลังแบบกำลังกำลังจะพยายามทำเพิ่มอยู่แต่ว่าเราก็พอพอมันมีโควิดพอหลายๆที่เขาปิดอะไรเงี้ยฮะเราก็ไม่ได้ไปแบบเราก็ไม่ได้ไปซื้อเขาเรียกว่าไงเสื้อผ้าที่จะเอามาทำเนี่ยตอนนี้ก็คือหยิบของเก่าๆที่เรามีเนี่ยมาตัดมาเพ้นท์มาทำให้มันแบบเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยฮะ
ครับ เมื่อไหร่จะเปิดห้องเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้ยอยากอยู่ครับผมคือตอนเนี้ยผมกำลังแบบอยากอยาก
พี่รออยู่นะ
อยากให้มีที่ที่มัน proper ที่สามารถแบบเลอะเทอะได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็พยายามหาอยู่เพราะรู้สึกว่าถ้าเรามีสถานที่ที่มันเลอะได้เต็มที่อย่างเงี้ยมันมันสนุกกว่าแล้วเสื้อมันจะได้แบบแฟนตาซียิ่งขึ้นเลย
เออ ต้องขอบคุณเจมส์ต้องขอบคุณเจมส์มากนะเพราะว่าตั้งแต่ติดตาม ไอ จี คุณมาเป็นปีเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่มีอิสรภาพในการเลือกเสื้อผ้าหรือเปล่าเพราะสมัยก่อนพี่ว่าพี่ไม่กล้าใส่หลายอย่างมากจนกระทั่งพ่อแม่ก็ว่าเฮ้ยจะใส่อะไรจะใส่กระโปรงไปทำไมเราเป็นผู้ชายเราเฮ้ยเจมี่เจมส์ใส่กระโปรง ดังนั้นเราสามารถใส่กระโปรงได้ก็เลยจะโชว์ให้ดูแป๊บนึง นี่ เรา
โอ้ย ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวแบบนี้ผมก็มีผมมีตัวหนึ่ง
จะบอกว่าคุณได้ปลุกไฟความเป็นอะไรนะ ความเป็นบิยอนเซ่ในตัวเราออกมาบอกเลยจริงๆจริงๆถ้าไม่มีถ้าไม่มีเจมี่เจมส์นะพี่จะพี่จะไม่ใส่กระโปรงอย่างแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอให้คุณเอ่อแต่งให้มันไปเรื่อยๆอย่างนี้ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนแล้วเปิด house เปิดห้องเสื้อเถอะเพราะว่า จะซื้อจะอุดหนุน
อุ๊ยขอบคุณครับผมพยายามครับ